สบายดีพี่น้อง
ถึงฟ้าจะร้องก็ไม่
หอดไปนี่
นะ สวัสดีครับสบายดีพี่น้อง
หอดไปนี่
<coughs> จักหอดบ่หอดบ่ อันนี้ไปตาม GPS ได้ไล่ได้เนี่ย ได้ไล่ว่าอีก500 เมตรถึงที่หมาย แต่บ้านมันคือบ่แมน บ้านมันคือเป็นบ้านยังมันโน้นแสนคำ นี่รถบัสไหม
อากาศที่เป็น
คือเรียนเร็วแต่รถบัสคันนี้ แซงกันปวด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 มาก เออ ห้วยศีสะกระบึก
บรรยากาศ คือเป็นแต่ฝนตกแท้
แต่ว่าเบิ่งนี่ฝนบ่ตกหลายมื้อ
อีก200 เมตร คุณจะถึงจุดหมาย
2 เมตรคุณจะถึงจุดหมายพะนะ รถบัสคือสิกินแท้ สนามบ่ครับครับผม ครับ ว้ายว้ายไอ้ทั้งแสน มีรักไว้ที่ใจเอาแสดงว่ารถบัสจอดอยู่ใน ที่หมายผมดิ มาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
พอดีเราพอหยุด
ใส่ลงนี่ติ
ครับคือไปที่อยู่นี่แต่ว่าพอหยุดเดี๋ยวทั้งหน้าอยู่ช่วงไหน แต่ว่าโก้ตัวนี้ก็เสียเอาออกให้อยู่
เอาเส เอาหนาเส เอาหนอกได้ยังติ
บ่ผู้ผมจะเอาออกอยู่
คันบ่ออกมันก็สนโกพอดี
แม่น
ออกบ่ออกก็แล้วแต่ได้อบัดนี้
เอาดีว่ะ
ครับผม
พอหยุด
ออกบ่ออกก็แล้วแต่
บัดนี้ผู้ผมก็จะเอาตัวนี้ออก ป่าหน้าเวทีอยู่ช่วงไหนบัดนี้
กสินาเวทีกับยุคโกนี่แหละ
อยู่โก้นบ่
อยู่ประตูนี่พอดี
ครับ จากคันมาจากคันโกตอนนั้นมา
ครับผม
ทางคุณสิแม่นมองอยู่ติ
แม่นคืออยู่นี่แหละครับ
ครับ
แม่นมาเลยหลังแม่นหมดเลยครับ
ครับ
อยู่ตรงไหนก็ได้บางหันหลังแม่นหมดเลย
เพราะอันนั้นที่เป็นรถจอดดอกอันมองนี้มองคนอยู่ก็อยู่แถวนี้แหละซุ้ม
แม่นครับ
แม่นพื้นที่ให้อยู่ดอกทางอยู่หมอลำมื้อนี้
เต็นท์ ประมาณนี้แหละครับ ประมาณโกนี่แหละ
ลูกน้อง พันโลกอ่ะพันโลกอ่ะ
เอาออกก็ได้บ่ออกก็ได้คันว่า คันบ่ว่าเชียงหยังก็บ่ออกก็ได้
อ๋อ
ตั้งพี่ละขึ้นได้พี่ก็ได้ ได้อยู่ดอก
คันได้กับบ่ได้เอาออก
คันบ่ว่าเชียงคนเบิ่งนี่ แต่มันบ่ได้เกี่ยวกับหมอลำ
อ๋อ
เอาออกก็ได้บ่ออกก็ได้ โอ้เดี๋ยวหน่อยกำลังสิปิดเทอมสู้มือฝนตกบ่ครับนี่
บ่ได้ครับว่านก็บ่ตกแดดคือหยังนี่
แต่ ว่าเดี๋ยวมานึงมืด
ไปแล้วล่ะ
เบื่อแล้วเบื่อแล้ว
เบ้ยตรงนี้แหละเนี่ย
ว่าน่าจะตกดอก
บ้านมืดบ้านลมมันหนีมันเปื่อย
เอาแล้วแต่ละเนี่ยเป็นงานยังครับนี่
อันนี้งานประปาครับ บุญของไฟพร้อมบุญของไฟมันจุดแต่ว่านแล้ว
อ๋อ ครับ
แต่มื้อนี้แห่ประปามื้อนี้
แต่ว่า
แห่
ตูดใส่กันกับหมอลำก็ว่าได้
ครับ
มันได้มือดีเพิ่นเมื่อวานนี่เนาะ
ครับ เพิ่นแห่วันเสาร์วันบุญไฟแห่วันเสาร์จุดวันอาทิตย์
ครับ
แล้วมื้อนี้เป็นแห่ประปาเขาวัดแห่ที่แล้วว่างั้นแล้วว่าไหนเนี่ย
<laughs> วันนี้ก็ถามเบิ่งแต่หมอลำติ
ครับเบิ่งทำไม
บัตรจักบาทมื้อนี่
ผมก็ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเก็บ100นี่เด้เพิ่นว่าบัตรละ100
ครับ เอาพี่น้องมาได้หลาย
เนี่ยถามกรรมการเพิ่นมันสิเก็บเท่าไหร่
<laughs> ได้อยู่ดอกขึ้นมาพี่ ที่จะกิ้งตัวนี้ออก เอาอัน รถหมอลำเขามาทางนี้มันจังเขามาไงมัน
คือผมให้เขาทั้งนี้ทั้งเดียวบัดนี้เพราะว่าเพิ่นปิดนั่นแล้ว
แมนเขานี่สิปลอดภัยกว่า
บัดนี้ ก็สิเอาป้ายตัวนี้ออกครับผม
เขาหันผมยันไปงัดอาคาร
แม่น
เขานี่ปลอดภัยกว่าเลี้ยวเขานี่ละเลี้ยวเขานี่ละ
แต่ว่าก็คือเอาออกตะโก้เดียวเนาะตัวนี้บ่มีปัญหาบ่ครับพออยู่
ครับ ไม่ยัง
ตัวนั้นก็บ่เป็นหยังกัน
บ่
บ่
เดี๋ยว
คันบ่ว่าเคียงก็บ่ออกก็ได้
มันก็สิเคียงแน่อยู่แล้ว มันบ่ภาพ
<laughs> มันบ่ทัศนียภาพบ่ได้นะ
ครับ คือต้องเอาออก มันเอาออก ก็ขอกับท่าน ผอ. แล้วล่ะ
อันนี้คันบ่ได้ใส่ก็เอาออกก็ได้เนี่ย จังตั้งใหม่ จังถมตั้งใหม่ จะกิ่งตัวนี้ออกนำมันล่ะนี่ แย่งกันตัวนี้
นี่มันอำเภอใดบ่
มาแต่บ้านกุดหว้า บั้งตะไลใหญ่ไหม
โอ้
เออ กุฉินารายณ์ เกือบ 300 โล
โอ้ ก็ว่าอยู่
อันนี้ออกมาก่อนหมู่เด้นี่
ว่า ผมก็ว่าอยู่ บ่เห็นมาจากที่ บ่มาจากที่
ว้าย เจ้าบ่จอดใส่ที่นี่ คันนี้ออกมาก่อนหมู่นี่ ซุมนั้นก็สิ คันมันผมแล่นก็สิหลังกันประมาณจัก 2 ชั่วโมง แต่ว่าคันเขาขับก็สิบ่ปานนั้นดอก
ผมก็ว่าแม่นไอ้
ตีใส่บ่าย 3 ไป
พุ่นน่ะ
ตีใส่บ่าย 3 ฮอด ย่างซ่าเด้
ครับ โอ้ กุฉินารายณ์
เออ ย่างซ่าก็สิบ่าย 3 ครับ บั้งตะไล 10 มื้อวาน 12 ล้านบ่ ตะไลใหญ่ไหม ว้าย ใส่ลมเนาะ บั้งชนะมื้อวานได้ 2,000 กว่าวิ 2,000 กว่าวิ
นั่นเติมนั่นเติม
ครับ ติดลมบนแหละ เออ เอานี่แหละ มีโกสองอันนี่แหละ คันจะเอาออกได้บ่ เอาออกก็ได้ บ่ออกก็ได้ แต่ว่าเอาออก ออกสองอันนี่ <coughs> โอ้ย ที่สะดวกสบายพี่น้อง กว้างขวางดีครับ เลี้ยวเข้ามาได้ บุญผ้าป่า โอ้ย เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ 4 ชุดไปที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง